มีคนที่เขาทำที่เขาไม่มีจักรเขาก็ไม่ได้ใช้จักรเดินนะ เขาแค่ใช้มือนาวเอา ขั้นตอนต่อไปก็ห้อยเหรียญพม่านะคะ แบบนี้ ให้มันชนกันพอดีพอดีแบบนี้นะคะ แล้วก็ นาวลงไปข้างล่าง นี่ค่ะ หลังจากที่เรานะคะ เอาผ้ามาวางเป็นผืนแล้วก็เราเย็บติดกันแบบนี้นะทุกคนเห็นมันริมผ้านี้ก็ห้อยเหรียญห้อยเหรียญเสร็จก็ห้อยว่าลูกปัดนะทุกคนห้อยลูกปัดเสร็จก็แต่งนะคะหอยนะคะ แล้วก็ข้างบนนี้เป็นหมุดเงินนะคะ ตอนนี้เหลือลูกปัด2เส้นสุดท้าย จะร้อยเป็นเส้นแบบนี้ก่อนนะทุกคนนะ เทคนิคก็คือเราใช้ได้เยอะๆให้มันเต็มรูลูกปัด มันจะได้ไม่โยกไปโยกไปโยกมานะ แล้วก็เราร้อยเป็นเส้นเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็มาสอยค่ะ เรามาสอยนะคะ ถึงระยะห่างประมาณ1เข็มอะประมาณสักนิ้วกว่าๆนี้ค่ะ ทุกคนจะทีจะห่างมากกว่านี้ มันแล้วแต่ ความละเอียดของคนทำเนาะทุกคนเนาะเนี่ยค่ะ ก็คือจะร้อยแบบนี้นะคะ เห็นไหม ทำแบบนี้ไปเลยจ้าสอยแบบนี้ไปเลยนะคะ ใกล้เสร็จแล้วนะทุกคน คืออันนี้เสร็จแล้วเหลือแต่ด้านหลังที่ต้องแบบว่าสอยผ้าปิดรอยนี่ค่ะ รอยได้ นะ ทุกคนมันจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันก็หนักด้วยแล้วก็ ต้องแบบว่าใช้หัวเข่าช่วยหนีบนะคะ มันจะได้แบบว่าสอยได้เนาะ ไม่หนีบได้ไหมไม่หนีบมันเริ่มแรกๆไม่หนีบเลยก็มันไม่โอเค ทุกคนต้องหนีบหนีบจะถนัดกว่าค่ะ นี่ค่ะแบบนี้